สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันค่ะ ช่วงนี้ค่ะจะมีโครงการดีๆ ของพ่อหลวงแห่งแผ่นดินมาฝากกันค่ะ โดยจังหวัดอุดรธานีได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ประจำปี 2556 มหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบให้กำหนดการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา ร่วมฟังพระธรรมเทศนาถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ประจำปีพุทธศักราช 2556 โดยจังหวัดอุดรธานีได้กำหนดจัดพิธีดังกล่าวขึ้น ณ ลานพุทธโพธิ์ทอง หน้าพลับพลาพิธีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี เพื่อให้ปวงชนชาวจังหวัดอุดรธานีทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมแสดงความกตัญญูกตเวที น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดีถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา ร่วมฟังพระธรรมเทศนา ถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในทุกวันที่ 5 ของทุกเดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2556 เวลา 16 นาฬิกา รวมเก้าครั้ง ซึ่งผู้มาร่วมพิธีจะได้กระทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว อันจะทำให้เป็นผู้มีความสามารถพึ่งตนเอง และเป็นที่พึ่งของผู้อื่น รวมทั้งสามารถนำการบำเพ็ญกุศลในเทื่อนี้ ไปเป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติโดยรวมสืบไป จึงขอเชิญชวนชาวอุดรธานีทุกหมู่เหล่ามาร่วมแสดงพลัง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตามกำหนดการดังกล่าวนะคะ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ได้ใหม่ ฮอดอุดร เบิ่ง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ